อีกหนึ่งเรื่องราวที่สร้างความสะเทือนนะครับให้กับวงการมวยเป็นอย่างมากคือการเสียชีวิตลงของปานเพชร หลังจากที่ขึ้นชกกับแอนโทนีนะครับแล้วก็โดนศอกนะครับเข้าที่บริเวณ กกหูนะครับแล้วก็บริเวณใบหน้าจน ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตลงในที่สุดนะครับคุณผู้ชม ความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับตอนแรกทางครอบครัวพยายามที่จะยื้อนะครับชีวิตไว้ให้ได้นานที่สุดแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับ จนปานเพชรเนี่ยเสียชีวิตลง ล่าสุดนะครับทางคู่ชกอย่างแอนโทนีเนี่ยแน่นอนว่าช็อกเป็นอย่างมาก เจ้าตัวประกาศแขวนนวมครับล่าสุด ยืนยันว่าจะไม่กลับไปต่อยมวยอีกเลย และจะดูแลครอบครัวของปานเพชรจนกว่าครอบครัวของปานเพชรเนี่ยจะไม่ต้องการความช่วยเหลืออีกนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการ ช็อกวงการมวยอย่างที่ผมบอก สำหรับปานเพชรผดุงชัยมวยไทยยิมนะครับที่เจ้าตัวเนี่ยบาดเจ็บสาหัส ศีรษะเนี่ยไปฟาดพื้นอย่างแรงจนหมดสติ หลังโดนแอนโทนี ทีเอฟซีมวยไทยคู่ชกจากฝรั่งเศสนะครับฟันศอก เหตุเกิดที่เวทีมวยกองทัพอากาศเมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ก่อนที่จะเสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคม โดยทางญาติเนี่ยเขาเตรียมที่จะนำร่างไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่บ้านเกิดก็คือที่จังหวัดสุโขทัย ขณะที่คู่ชกอย่างแอนโทนี ทีเอฟซีมวยไทยเนี่ย ก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะครับโดยระบุว่า เสียใจนะครับไม่สามารถที่จะลืมเรื่องนี้ได้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นอุบัติเหตุ แม้ผู้คนมากมายส่งข้อความมาปลอบใจ แล้วก็ให้กำลังใจ อย่างไรก็ตามครับหวังว่าปานเพชรเนี่ยจะได้พักผ่อนอย่างสงบ ซึ่งตัวเขาให้คำมั่นว่าจะช่วยบริจาคเงินให้แม่ ภรรยาและก็ลูกสาวตัวน้อยของปานเพชรเนี่ยจนกว่าเธอ จะว่าพวกเขาไม่ต้องการต่อไป ก็คือทางแอนโทนีเนี่ยคู่ชกของปานเพชรนะครับที่ฟันศอกเนี่ยเขาก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากแล้วก็ประกาศแขวนนวมนะครับพร้อมกับจะดูแลครอบครัวของปานเพชรเนี่ยไปจนกว่าครอบครัวของปานเพชรเนี่ยจะไม่ต้องการ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับแอนโทนีบอกว่าฉันมีเวลาคิดเรื่องนี้ และการต่อสู้ครั้งที่ยี่สิบแปดเนี่ยจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะไม่กลับไปชกอีก ไม่ใช่เพราะว่าฉันไม่แข็งแกร่ง แต่เพราะว่าฉันยังมีความเชื่อมั่นและฉันก็ยึดติดกับมันน้อยที่สุด ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ต้น และขอโทษด้วยเพราะฉันรู้ว่าบางคนเสียสละมากเพื่อเห็นฉันอยู่บนจุดสูงสุด นี่ แอนโทนีแสดงความรับผิดชอบแบบเต็มนะครับ รูปแบบเนื่องจากว่า ช็อกแล้วก็คิดว่าตนเองเนี่ยมีส่วนนะครับที่ทำให้ปานเพชรเนี่ยเสียชีวิต ยืนยันว่าจากนี้จะไม่มีการชกมวยนะครับแล้วก็จะดูแลครอบครัวของปานเพชรเนี่ย จนกว่าครอบครัวปานเพชรจะไม่ต้องการความช่วยเหลือนี่ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สร้างความช็อกให้กับวงการมวยเป็นอย่างมากนะครับ ข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ